เหมือนฉันบ้างไหมเธอ
ฉัน
ทุกครั้งที่ได้เจอ อยากมีความรัก มันต้องตะโกน มันถึงจะ
มาถึงสถานีรถไฟแล้วแต่ตัวเต็มมุน
สุด
หมายถึงอะไรดี ผู้ชาย เพื่อน
เที่ยว
ถ้าเพื่อนว่างชวนเพื่อนเที่ยวที่เชียงใหม่
วันนี้จะเป็นวันว่างๆที่เราจะพาทุกคนเที่ยวแบบชิลๆในเมืองกินอะไรง่ายๆง่ายๆสบายๆมีอะไร
ใช่ สบายเริ่มที่
ใช่มีอะไรก็แบบ ไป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 คนอื่นไปไหนก็ไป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 เริ่มที่ง่ายที่สุดห้อง
อืม ที่แบบคือ
ใกล้ที่พักเรา
เราคือประตูท่าแพ ดูแล น
ตอนนี้กี่โมงแล้วคนเยอะมาก
คน ประมาณกำลังจะบ่าย 3ตอนนี้คนกำลังเยอะมากแต่นกไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่อ่ะ
เพราะว่านกกลัวนกมันกลัวคนนกมันจะไปอยู่ข้างบนหมดอะพอเรามาถึงเชียงใหม่แล้วเราจะไม่เช็คอินตรงนี้ก็ไม่ได้
เออ ใช่
งั้นเราไปเริ่มเช็คอินตรงนี้ก่อนเลยจ้า
นี่เห็นไหมคนก็จะมาถ่ายรูปแบบเยอะแยะแบบเราก็จะเป็นหนึ่งในนั้นที่มาถ่ายรูป
ประตูท่าแพไง
เออ แต่ที่จริงถ้าเราอยากมาคนเดินท่าแพด้วยนะแต่มันเปิดแค่วันอาทิตย์ใช่ไหมเห็นดูใน
เออใช่ไปค้นมาคนเดินท่าแพมันจะเปิดแค่วันอาทิตย์
ก็ ใช่
ตอนนี้
เสียดาย
ไปถ่ายรูปกัน
ใช่เดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อนนะทุกคน
อะไรนะคะ ต่อคิวถ่ายรูปอยู่ก็จะมีแม่ค้าเดินมาถามว่าถ่ายรูปกับน้องไหมจ๊ะ
ใช
ถ่ายรูปกับน้องไหมจ๊ะแล้วแค่ตอบไปว่า
่ ไม่
ไม่ค่ะจบไม่ต้องไปโซสี
แต่ เห็นเขาแบบบางคนเห็นน่ะคนให้คนถ่ายก็แบบรูปสวยไปลงใน TikTok เยอะแยะเหมือนกันแต่แล้วแต่คนจะให้เขาถ่ายหรือไม่ถ่ายแต่เราไม่ให้เพราะเราจะถ่ายเอง
แต่เราไม่ เรา มาไม่เรามาชิวๆไงเราจะมา
เออเราไม่
สวยอะไรมีลูกชิ้นด้วย มันต้องตะโกน มันถึงจะไปเวลามึงจะ ถ่ายมึงต้อง
มึงต้องลองสิ
เอากูเลยมึงก็ต้องทำไป คนเยอะ shot feel สุด
คนเยอะมาก เรา
shot feel สุดๆที่ต่อไปไม่บอกว่าที่ไหน
ไปเจอกันที่ อ่า อ๋อ
วิมีจักรยานให้ขับด้วยมึงทำไมเราไม่เช่าจักรยาน
ไม่บอกแต่ที่ไหนแต่กูบอกแล้ว
เออ ดูจักรยานเดี๋ยว เราน่าจะเช่าจักรยานเนาะ สถานที่ต่อไปตอนนี้ก็คือ
อ่างแก้วหมอชอ
ที่ต้องพูดเบาเพราะว่าคนแบบ
เยอะมาก
เยอะแต่ว่าเงียบสงบ
ใช่เขามาถ่ายรูป
เยอะแต่เขาไม่เสียงดังเขาก็แบบ
อืม
อาศัยกันมาถ่ายรูปแบบชิลๆอะไรเงี้ยแล้วก็มานั่งชิลๆปิกนิกชิลๆตอนนี้ก็5
ใช่
โมงจะ5 โมงเย็นแล้วก็แบบมาถ่ายรูปมานั่งรับลมชิลๆใช่ข้างหน้าจะเป็นแม่น้ำข้างหลังจะเป็นสวน
มานั่งรับลมบรรยากาศ อากาศดีมากทุกคน
แล้วก็ถนน อากาศดีลมเย็นสบายขนาดกูใส่แบบเสื้อแบบหนาอย่างนี้ก็ยังแบบยังลมยังเข้า
อืม ถ่ายรูปแบบแสงสวยมากเลยนะแบบท้องฟ้าเปิดด้วยสวยพอดีเลยแหละ
ใช่ ถ้าซื้อส้มตำมากินคงจะอร่อย
คือสิแสบมาจกกินเลยเขาเนี่ย
ก็แบบชิลๆเพราะเราเป็นวัน
ใช
สบายๆแต่งตัวแบบชิลๆแบบมาถ่ายแบบชิลๆกระโดดน้ำชิลๆ
่ เออไม่ใช่แหละ
โอเค ไปไหมไป
แม่อยากได้ดูคืนเลย เดี๋ยวนะ โอ้ยอกหักเลย
อีคิมเจนมารีบๆกลับแล้ว
เจนกลับแล้วมาเร็วๆ
ทริปนี้จบแล้ว
มีจบแล้วดองแดงตะลังงองกองแกง
ทริปดองแดงพวกเราจบแล้ว
เออ
เอาแขกรับเชิญกดไลค์กดแชร์สิ เมื่อคืนก็พูดแบบมั่วไปหมด
อ่า กดนิ่ง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกลิ้งกิ้งกิ้งนะคะท่าน
เมื่อคืนมึงพูดว่าอะไรมั่วไปหมด
ๆกด
เออ
มึง
กระดิ่ง
ไม่รู้
ลองไปดูนะ
ไม่รู้กูภาพตัด
โอ้ยอีสัตว์กูก็ตัด เมือง คลิปนี้จะเป็นคลิปอะไร คลิปผิดพลาด เชียงใหม่จ๋าผิดพลาดมาแล้ว
งงมากแล้วก็แทนที่จะแบบเรามาแล้วจะถึงจองตั๋วไปเลยแต่อันนี้ไม่จองจ้าแบบอีเหี้ยคนแบบมาเชียงใหม่เยอะมากเพราะมันเป็นช่วงที่เป็นแบบสอบกพแล้วก็รับน้องขึ้นดอยเขาก็มาดูแล้วก็งานเชียงใหญ่เฟสแต่เราไม่จองตั๋วกลับไว้ทุกค
ฉัน feel สุดๆอยู่ต่ออีกหนึ่งวันสุดๆใช้ชีวิตแบบ
น
slow life สุดๆนอน อยู่นี่ได้ปะ เขาให้นอนอยู่รถไฟปะ
นอนอยู่สถานีรถไฟได้ไหม
ฉัน feel สุดๆห้องพักก็ยังไม่ได้จอง
เอีย เออ
สุดๆมาดูกันว่ากูสองคนเฮ้าเสียรอดบอ อยู่วันนี้อยู่โดยไม่มีแผนไร้แผน
เออ
เชียงใหม่ไร้แผนใช้ชีวิตแบบสาวแบบ slow life แบบ slow จริงแบบ
แต่ที่จริงก็ไม่อยาก slow นะ <laughs> มาถึงสถานีรถไฟแล้วแต่ตัวเต็มมุน เอี
สุด
ยเอีย
กดจองห้องใหม่แบบสุดๆ real time เวลานี้ real time real time 1 กิโล 1.5 กิโลต้องลากกระเป๋าไปเอาเลยจองเลยจ้ะ เฮียแล้วกระเป๋ากิโลวะเนี่ยเราต้องเดินอีกเกือบ2 โลอ่ะอีดอย เชียงใหม่สวยแต่ shot feel สุด
อืม
วันชิวๆได้ห้องแล้ว วันชิวๆต่อไปจะไปกินข้าวอยู่กาดหลวงใช่ไหม
มันชิลเกิน ใช่ใช่จะไปกินข้าวอยู่
ที่เป็นของฝากเยอะๆห้องไม่มีแอร์ด้วยนะประเด็น
อีดอก
มันจองไม่ได้แล้วไงมันหมดละ แต่ก็โอเคก็ยังมีห้องให้นอน ไป
มันเกินไปแล้วมึง
ต่อไปสถานีต่อไปเดินไปกาดหลวงเดินไปขึ้นสองแถวไปกาดหลวง go
ก็ หลังจากที่ได้หอพักนั่งรถมาไกลตลาดวโรรสก็มากินข้าวไม่พ้นขนมจีน อันนี้เป็นขนมจีน อันนี้เป็นน้ำเงี้ยวใช่ไหม
ใช่ อร่อยมากอยู่เนี่ย อร่อยกว่าที่อื่นๆที่เราไปกินอีก
น้ำ ใช่ไหมอร่อยใช่ไหมแต่แอปชอบอันนี้อ่ะอันนี้แค่5
อร่อย
บาทนี่อร่อยดีกากหมูอ่ะอืม ทุกคนดูขนมจีน มีผักด้วยมีผักให้เป็นเหมือนเป็นบุฟเฟ่ต์เลยเนาะ
เราไปกินที่อื่นไม่เห็นอร่อยเหมือนที่นี่เลย
เออเอออันนี้อร่อย
จริงอร่อย
คนเหมือนหาลง
แคบหมูกี่ถุงลูก แคบหมูกี่ถุงอันนี้ถุงจุง
เออ ดู อันนี้ก็หาลง
120
หาลง
เป็นเจ
145
เท่าไหร่นะ
145
หาลง
เรามีเหรียญ 5 เดี๋ยวเอามาแล้ว
ยังไม่ถึง 200เลย
จะไปกินอะไร
ซื้อสั่งกินไหม
กินอะไรอ่ะ
ปลาท่องโกมากินไปปะเอาเป็นตัวเอาตัวเดียวเหรอ ตัวเดียว
โกเหน่ง ปลาท่องโกน้ำเต้าหู้นมสด
มาละ20เอาไหม ลองกินลองชิมไหมหนึ่งไหม เอามาหนึ่ง
ซื้อมาไม้หนึ่ง
ฮะ
ซื้อไม้หนึ่งก็ได้
เอาอะไรดีเอาจระเข้เหรอเอาไดโนเสาร์ดีกว่า
ปลาท่องโกอะไรอ่ะเจ้าดังเหรอ
ปลาท่องโกธรรมดา ไม่รู้เขาดังกูเห็นเขามากินกัน
โอ
อ๋อเหร้อ
นี่
โกเหน่ง
มันบางเพราะมันมีอย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนปลาท่องโกธรรมดาไม่ได้มีอะไร
อ๋อ
แต่มันพิเศษ
เป็นรูปร่างอืม
แค่ว่าเขาทำเป็นรูปร่างให้ไงปกติคนอื่นเขาไม่ทำแบบเป็นกลมๆเฉย
เออ
เอาเรื่องแล้วเหรอ
ยังหยอดเหรียญก่อนใช่ไหม หยอดเหรียญก่อนใช่ไหม
เออ
เอาเงินไม่เข้า
มันต้องทำยังไง ถูกต้องนี่ เพลงที่เลือกเออ
ทำยังไงวะ
อีอะไม่เล่นไม่เป็นอ่ะแต่ละคนอ่ะ
ต้องหยอดเหรียญก่อนเปล่า
มันไม่กินหรือว่าเหรียญมันไม่อันนั้น
คนละเหรียญเหรอ
ทำยังไง ทำยังไงอ่ะ
เบิ่งรูปเหรียญนะมันเป็นเหรียญแบบไหนของกินเหรียญแบบไหน
ว่ามันน่าจะมีอันเดียวไหม โลโล
ไอ้ยะ
เด็กหญิงเอ็มออนเตรียม เด็กหญิงเอ็มออนผู้ปกครองเรียกครับ เด็กหญิงเอ็มออนผู้ปกครองเรียก คุณพ่อรออยู่ทางเข้านะครับ
อีสัตว์
ว้ายแฟนคลับคุณพ่อรออยู่เด็กหญิงเอ็มออนคุณพ่อรออยู่ทางเข้านะครับ
เอายังไม่ขึ้นเพลงอีกเหรอ
เอ้า
เพิ่มเสียงหน่อยสิ
เพิ่ม
เพิ่มเสียงนั่นน่ะนั่นน่ะ
มันไม่มีเสียงเลยอ่ะ
โบโคน่ะอันนี้เสียงน่ะเออ เพิ่มเพิ่ม เออเยอะเออเออ เออเออ เออเออ เยอะ เพื่อนออยอยู่ไหนละ
เนี่ย เอาลองขึ้นเด้อลองเอาไป
ร้องผมเปลี่ยน
ยังไง
รอก็จะมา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 มองตารอใครจะมาใครจะมาดูแล
รอไปนานๆ
จนกระชักท้อแท้หวังไม่แค่ได้พบเจ้าชาย
เออ
วีเมื่อฉันรักไงเธอ ครั้งที่ได้เจอ อยากมีความรัก ยังโสดโสดอยู่ตรงนี้ยังโสดโสด
เชียงใหม่
เชียงใหม่
เชียงใหม่มีครบรสมีทุกอย่าง ทั้งรสขมรสหวานรสเปรี้ยว
รสเผ็ด
ไม่ใช่อะไรนะเหนื่อย
เหนื่อย
ล้า
เหนื่อยเหนื่อยนัวๆเหนื่อยแบบนัวๆเหนื่อยแต่นัวโคตรเข้าใจไหมมันนัว
แพนแบบผิดหมด สถานการณ์พาไป
ใช่ แต่เข้าใจอย่างว่าทำไมทุกคนถึงต้องมาเชียงใหม่นะ มาสัมผัสเองจะได้รู้ว่า มันดี
หมายถึงอะไรดี
ผู้ชาย เฮ้ยไม่ใช่ เหล้าดี
เราก็สุด บรรยากาศเนี่ยที่สุด
ทุกอย่างคือสุด เหล้า ถูกที่สุด
เออ
ผู้ชาย ก็ที่สุด
อาหารก็
ที่สุดถูกที่สุด อากาศก็ดีที่สุด แล้วก็อะไร มีอะไรอีก
ไปสุดที่เชียงใหม่
เออมันจะสุดที่เชียงใหม่เท่านั้น เลย ตอนนี้ กำลังรอรถไฟกลับกรุงเทพ รถออกบ่าย 3เรามานั่งกินแล้วตอนนี้บ่ายเหลืออีก2 ชั่วโมง นั่งรอแล้วกลับกรุงเทพยาวๆทริปเชียงใหม่ตอนนี้คือจบแล้ว ทุกอย่างมันสุดจริงๆเดี๋ยวรอดูกันว่าทริปต่อไปเราสองคนจะพาทุกคนไปที่ไหน ว่ามันจะสุดเหมือนกันหรือเปล่า
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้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 งกระลิ่งกระลิ่งกระลิ่งกิ้งกระลิ่ง
ไป กลับกรุงเทพกันนะทุกคนบ๊ายบาย